มื้อนี้มาเบิ่งพ่อใหญ่ลาวตัดหญ้าเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ลาวก็ตัดใกล้สิแล้วแล้ว ตัดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือหม่องนี้เนาะ โอ้ พ่อใหญ่ลาวสุดยอดเลย โอ้ เค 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 พอ พอเด้อ พอแล้ว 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 ตอนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อย พ่อใหญ่ลาวก็กวาดเนาะ เพราะว่าเฮาตัดแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ เสร็จเรียบร้อย 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงพอดีแล้ว พ่อใหญ่ลาวกวาดไป เดี๋ยวช่วงบ่ายที่เฮากวาดอีกเนาะ นี่กวาดไว้ ช่วงบ่ายเฮาสิบ่ได้หนักนะ พ่อใหญ่ลาวก็เลยกวาดไว้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมง 44 เนาะ สิเข้า 11 โมงแล้ว ตัดเสร็จแล้วเรียบร้อย นี่เครื่องเตาเฮา เฮาสิใช้เครื่องเตาตัดก่อน แล้วที่เหลือตัวใดเตามันตัดบ่ได้ เฮาก็สิใช้เครื่องนั้นเนาะ ใช้พายเอาตัด ตอนนี้ก็สิพาพ่อใหญ่ลาวกลับไปพักผ่อนกินน้ำกินในก่อนเนาะ เดี๋ยวช่วงบ่ายลุยกันต่อ ไป เดี๋ยวช่วงบ่ายเฮาค่อยมาลุยกันใหม่ เพราะว่าตั้งแต่ 8 โมงจนสิฮอด 11 โมงเนาะ เฮายังบ่ทันได้หยุดเนาะ เลยสิพากันหยุด เอาไว้นี่แหละนี่ เอาไว้นั่นแหละ นี่ จนสิฮอด 11 โมง ยังบ่ทันได้พากันพักผ่อนเลย อู้ โอ้ เพิ่นได้อีหยัง อะไรนี่ ฮะ โอ้ นี่บ้านหลังนี้ให้ ไป เพิ่นได้ข้าวกับไก่ย่าง ไป บาดนี้เฮาไปเลย ฮะ มาเลย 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 พาพ่อใหญ่กลับไปพักผ่อน กินน้ำกินใน เดี๋ยวบ่ายๆ เฮาลุยกันใหม่ กวาด นี่ พาพ่อใหญ่ลาวกลับไปพักผ่อน นี่ก็เป็นเวลาอันบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งเนาะ นี่กวาดไปทันแล้ว แถวนี้นี่พ่อใหญ่กวาดแล้ว ใกล้สิแล้วแล้ว ยังอยู่หม่องนี้หม่องเดียว โอ้ ตอนนี้ยายลาวมาช่วยเด้นี่ ยายมาช่วย ยายมาช่วย โอ้ ฮ้อน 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 แดดก็คักอีหลี โอ้ โอ้ ฮ้อนปะยาย ร้อนไหม โอ้ วันนี้ร้อนมากเลยนะ โอ้ โอ้ พวกนั้นมาแล้ว มาแล้ว ยายพรสิมาช่วยแล้ววันนี้ นี่ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน โอ้ อากาศแบบนี้เหมาะกับการนอนเย็น นี่ ช่วงบ่ายๆ เฮาได้พากันกวาด ช่วงเช้าเฮาตัดเนาะ ช่วงนี้หน้าแล้ง 2 เดือนตัดเทื่อหนึ่ง ถ้าหน้าฝนก็เดือนละครั้ง พ่อใหญ่นี่ก็ขยันเด้ พ่อใหญ่นี่ ร้อนไหมยาย
บ่ายโมงไม่ต้องมาถาม
ช่วงเช้าเย็นกว่านะ โอ้ย เสร็จเรียบร้อยบาดนี้ พ่อใหญ่เราถูกใจอยู่ แล้วเรียบร้อยบาดนี้ รอบนี้หญ้าบ่ยาวปานใดรอบนี้นะยาย รอบนี้หญ้ามันไม่ยาวนะ
ใช่
ไม่เหมือนรอบที่แล้ว รอบที่แล้วยาวกว่าอีก 3-4 ถุง เฉพาะหญ้า แต่รอบนี้แค่ถุงหนึ่ง 2 ถุง 2 ถุงครึ่ง รอบนี้แค่ 2 ถุงเอง 2 ถุงกับครึ่ง ถือว่าบ่ยาวปานใด แต่มันหน้าแล้ง เอายาย ไป ไปเลย ไปเลย ยังเหลือทางข้าง เดี๋ยวมาทางข้างกันบัดนี้ นี่ยังทางข้างนี่เนาะ ยังทางข้าง นี่ยังบ่ทันกวาด นี่พ่อใหญ่ลาวกวาดแล้ว แล้วนี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยเลย เฉพาะในสวน ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สำหรับงานตัดหญ้าอยู่สวนหย่อม หรือว่าสนามเด็กเล่นของเด็กน้อย ของผู้ใหญ่ นี่ เอาน้ำมากินแล้วครับ วันนี้รถเข็นคันนี้มีบริการน้ำฟรีด้วย เฉพาะวันที่ตัดหญ้า
ฮะ
ใช่ไหมยาย
ฮะ
เฉพาะวันที่ตัดหญ้ากินน้ำฟรี
เอามาจากบ้าน
โอ้ นี่ข่อยมีอยู่นี่ เฮาก็เอาน้ำมาอยู่ ตัดเด็ก ตัดเด็ก รอให้ตายายเขาพักผ่อนก่อน พักผ่อนก่อน พักผ่อนก่อน เดี๋ยวตากับยายจะเหนื่อย รอให้หายเหนื่อยก่อนแล้วค่อยตัด ซอยสองซอย นี่ นี่น้ำของเฮา โอ้ ตอนนี้ยายพรพู้น พากันนั่งอยู่ในฮ่มต้นไม้อีก ใช่ละยายนี่คือมานั่งอยู่นี่ผู้เดียว อ้าว ยายทำไมถึงมานั่งที่นี่คนเดียว ฮะ เพิ่นบ่นั่งนำหมู่เด้อมื้อนี้เด้อ เพิ่นหนาว <laughs> เพิ่นฮ้อนแฮง พู้น ยายพรลาวนั่งอยู่ฮ่มต้นไม้ มันจั่งบ่ฮ้อนหรอก หมู่ข้อยกับยายนั่งในซอยดีกว่า เย็นดี
ป้า ป้า พอแล้ว
โอ้ ลมเย็นเย็น เฮาตัดในสวนเสร็จเรียบร้อย เฮาก็มาต่ออยู่ซอยกลับรถนะ นี่มาต่อที่ซอยกลับรถ วันนี้ตังค์ออกแล้วยายเอ้ย ตอนเย็นจะพาไปซื้อไก่ มื้อนี้เงินออก มื้อนี้ยายลาวก็ขยันขยันหน่อยหนึ่งแล้วนี่ <laughs> ใครอยู่มันฮ่มนี่ ฮ่มตึกสามชั้น มันเลยบ่ฮ้อนปานใด ไปเราพอ พอ พอ กลับพักผ่อน พรุ่งนี้ค่อยต่อ